นี่โบสถ์เก่าโบสถ์ใหม่ใช่ไหมพี่นี่
อันนี้โบสถ์ใหม่
โบสถ์ใหม่นะครับโบสถ์ใหม่ก็คงจะหลายปีเหมือนกันน่ะ
ครับตั้งแต่หลวงปู่อะครับ
หลวงปู่สายใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้นี่โบสถ์เก่าครับนมัสการครับพ่อ
พวกกุญแจ
อ๋อหลวงพ่อดูแลอยู่ครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ หลวงพ่ออะไรครับ พี่เจ
พระไทยครับ
หลวงพ่อโอ้มีต้นไม้สวยมากเลย
ใช่ครับ
โอ้ยนี่โบสถ์เก่าครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับรายการทั่วไทยไปกับแก๊สชื่นใจมากเลย ทุกวันนี้หลวงพ่อชัยครับใช้ทำอะไรอยู่ครับ ใช้
ไม่ได้ทำอะไรครับพี่
อ๋อผมขออนุญาตถอดรองเท้านะครับ
ก็มัน ยังทำไม่ได้อะครับ
อ๋อ
เพราะมันยังไม่ได้บูรณะอะพี่
อ๋อผมนึกว่าใช้ นั่งสมาธิ อุ้ย
อ๋อสมาธิก็บางทีก็มีแต่เขาไม่ได้ใช้อะครับผม
เหรอ ต้องเปิดหน้าต่างว่ะพี่โหมี
เอาเปิดได้ครับเปิดได้
โหชำรุดอยู่อ่ะ
ใช่ครับมันชำรุด
100 กว่าปีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับโอ้โห พระพุทธรูปกี่ปีครับหลวงพ่อครับ
ได้ครับเป็นพระประธานที่โบสถ์เนี่ยครับ
นี่ฮะองค์นี้ฮะ
ใช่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 
โอ้ยขนลุกแล้วท่านพระนามว่าอะไรครับ
ผมก็ไม่รู้ว่านามอะไร
เนาะ
เรียกว่า
เนี่ยนะ
ผม
บทเอกตอนแห่นาคนะ
เขาใช้
อ๋อ
แห่นาคตอนที่
แห่นาคเนี่ยครับ
บทหลังนู้นยังไม่ได้ตั้ง
ผมเรียกว่าพระทองคำอะครับ
อ๋อ
แห่นาคบทนี้ไง
โอ้ครับ แล้วอันนี้
นี่ผมต้องมาไหว้
นี่พระประธานสมัยโบราณเลย
ใช่ครับสมัยเก่า ก็ต้องมีแต่มีโบสถ์ก็ต้องมีพระประธานใช่ไหมพี่
โอ้ใช่พี่เจษฎา
ใช่ครับใช่ไหมครับ
นี่ โอ้นี่ยวบๆเลยนะ
ครับครับ ก็มันถึงจะบอกว่าเปิดไม่ได้เลย
แต่ยังแข็งแรงอยู่นะพ่อ
เพราะว่าฉันต้องมาปาถูล้าง
เออ
อ๋อ
นี่เขาทำต้องมาทำความสะอาดนะครับ
โอ้ยหลวงพ่อผมดีใจมากเลยสาธุ
เนี่ยผมต้องมาปาทำ
โอ้ยเก่ามากเก่ามากท่านผู้ชมเก่าจริงๆเลยโอ้ยชื่นใจชื่นใจ นี่ครับอายุนับร้อยปีเป็นร้อยปีนะสมัยยุคนู่นเลยฮะ รัชกาลที่2ครับพระพุทธฤกษ์ราชนภาลัยใช่ไหมครับ
เนี่ยที่
ใช่ใช่ครับ
วันนี้รายการทั่วไทยไปกับแก๊สครับเป็นสิริมงคลมากๆเลยได้มากราบขอพรแล้วก็มาเผยแพร่ด้วยนะครับถ้าท่านใดนะครับเก่าแบบนี้ แน่นอนครับพุทธคุณเมตตาศักดิ์สิทธิ์มหานิยมมากมายเลยครับวันนี้ผมเป็นตัวแทนกราบเป็นสิริมงคลกับทุกท่านนะครับ โอ้ชื่นใจนี่นะโอ้ ขอบคุณพี่เจษฎาจริงเลยพี่เจษฎาเดี๋ยวขอเบอร์ไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมมาแล้วมาหาพี่
ได้
ครับ ครับ
ผมอยากให้บูรณะนี่ก่อนเนี่ยข้างบนเนี่ย
เหรอ
แต่มันไม่ไหว
ไม่ถ้าทำใหม่ก็ต้องทำใหม่หมดเลยพี่โอ้ยนี่ฝนตกก็รั่วมาถึงหลวงปู่ดิ
รั่วเสีย แล้วก็ผมบอกว่าจะถ้ามีทำหลังคาตรงนี้มันไม่ค่อยเป็นอะไรแล้วครับแต่ถ้าทำก็พื้นแต่ไอ้พวกนี้มันไม่เป็นไรครับ
เหรอ หลวงพ่อตรงนี้ก็เอาผ้ามาปิดก่อนดีไหม ผ้ายางอ่ะ
แล้วผมปิดนี่ไงปิดปิว
เขาปิดอยู่แล้วครับแต่มันไม่รั่วไม่โดนองค์พระนะครับ
เหรอแต่มันก็ผมว่าน่าจะกระเด็นเหมือนกันแหละ
ใช่จะโดนมั่งแต่ต้องโดนมันเพราะพระมัน
เนาะนะ ถ้าเป็นปูนนะผมว่า
ผมครับผมก็ไม่รู้ไปเลยเพราะผมไม่ทันแล้วครับ
เป็นปูนไหม เป็นปูนใช่ไหม
จะจับดูได้ครับ
ใครยกมือ
เนี่ย
นี่มันพระเก่าเนี่ยมาอยู่ที่นี่ทั้งสององค์
นี่พระแก้วเหรอพี่หลวงพ่อโสธรใช่ป่ะ แว่นแมว
ครับจับได้ครับที่ตัวปูน แต่ผมอยากให้ถ้าทำก็ทำหลังคาก่อนมันได้ไม่โดนพระประธานนะครับ
โอ้ชื่นใจหลวงพ่อ
เนี่ยพี่ดูดิ เห็นตรงนี้มันสีไหมนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เป็นสีธงชาตินะพี่ไม่ใช่สีธรรมดานะครับ
ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยสีธงชาติ
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ฐานพระประธานไอ้พวก
ต้องถาม
เป็นไม่ใช่แบบว่าเป็นกระเบื้องอะไรไม่ใช่เป็นปูนธรรมดา
ไม่ใช่เป็นปูนนี่ครับเป็นกระเบื้องมีกระเบื้องเก่าๆข้างบนเป็นกระเบื้อง
อ๋อ โอ้ สุดยอดเลยท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิก ขอบคุณเลยนี่คือความสุดยอดนี่คือ เก่ามากๆนะครับหลวงพ่อพระประธานโอ้ย นะครับเรียกไม่ผมนามพระนามอะไรก็ไม่รู้เนาะเรียกหลวงพ่อนะหลวงปู่นี่
เรื่องของปูทองคำ
นะครับหลวงปู่ทองคำโอ้พี่
พอสีแก่ๆก็สีเหลืองอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ไหม
ครับ
พี่เจษดาเรียกว่าหลวงปู่ทองคำนะครับแม่วันนี้ชื่นใจมากเลย ผมดาเรียกว่าหลวงปู่ทองคำนะครับแม่วันนี้ชื่นใจมากเลย ผมแม่ทำอะไรดี เอาไปลงบ่อยๆนะผมมาบ่อยๆนะ
ครับผม
เผื่อท่านใดนะครับมาอยากสร้างบุญบารมีนะครับสร้างบุญนี่มาบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยโบสถ์เก่าซึ่งเป็นไม้สักเนาะ
ใช่ครับ
ไม้สักนะพี่นะ
ใช่ครับ
เนาะโบราณมากเก่ามากแต่ว่าเป็นร้อยปีก็มีการชำรุดนะครับก็ต้องมาบูรณะปฏิสังขรณ์
ไม้สักครับ ทั้งหลัง
นะครับ โอ้นี่เก่านี่แหละพี่
นะครับอยู่กับโบสถ์เนี่ยครับ ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดมากเรื่องโบสถ์เพราะผมไม่ทัน
ต้องหลวงพ่อชัย